พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's day ประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยมีฝนตกหนักมากหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งมีผลกระทบกับพี่น้องหลายจังหวัดนะคะ นุ้ยขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีด้วยค่ะ และขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัย ก่อนที่เราจะไปฟังรายงานพยากรณ์อากาศกันนั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาแจ้งข่าวสารให้ทราบกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีฝนตกหนัก ถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือเข้าสู่พายุระดับสอง ดีเปรสชันซินลากู บริเวณประเทศลาว ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรงดออกจากฝั่งรวมทั้งหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันหนึ่งพายุระดับสามโซนร้อนซินลากู ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับสอง ดีเปรสชันซินลากูแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองหัวพันประเทศลาว กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ พายุระดับหนึ่ง ในวันนี้วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เรามาไล่เรียงกันทีละภาคเลยนะคะ ภาคเหนือมีฝนทั่วไป และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ค่ะ ฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ